Discord ArtitdabperTV อย่าลืมเข้ามาใช้บริการกันนะครับ สามารถเล่นเกมกับผมได้ในรายการ ArtitDapper นะครับ ซึ่งก็รีบเข้าจอยเข้ามาเถอะครับ ไปเถอะ ลิงก์อยู่ใต้ล่างนะครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านพ่อแม่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมเองนะครับ ArtitDapper นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกม My Hero SEA กันอีกครั้งแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องสัตว์เลี้ยงนะครับ วิธีอัปเกรดสัตว์เลี้ยง วิธีใส่สัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็วิธีหาที่อัปเกรดสัตว์เลี้ยงนะ ก็ท่านผู้ชมคงเห็นใช่ไหมถ้าท่านผู้ชมต้องกดไปที่ไอ้ไข่เนี่ย ที่จริงท่านผู้ชมกดมาที่รูปสี่เหลี่ยมแล้วก็กดมาที่ไข่ก็ได้นะครับ หลายคนอาจจะรู้แล้วแหละก็บอกเอาไว้นะครับ อันนี้ก็คือ perk ผมนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครั้งแรกนะครับ ให้ท่านผู้ชมถามนะครับว่า เอ้ยพี่มันใส่ช่องที่สองยังไงอ่ะ คือช่องที่สองเนี่ยเขาเน้นอัศจรรย์นะครับ เห็นตรงนี้ไหมอัศจรรย์นะครับ อัศจรรย์ให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาดูที่พันธนาการนะครับ ว่าอันไหนเนี่ย มันเป็น ไอแบบนั้นแหละนะเออไอแบบนั้นแหละ นะ ก็มันเป็นประเภทอัศจรรย์นะครับ อัศจรรย์ใจนะ ก็ให้ท่านผู้ชมกดดูนะครับ ว่าตัวไหนมันมีขึ้นคำว่าอัศจรรย์นะครับ อันนี้ก็อัศจรรย์ อันนี้ก็อัศจรรย์ อันนี้ก็ อันนี้สอันนี้สตาร์ตัสนะครับไอ้ส ฮะ นั่นแหละ อ๋ออันนี้สลาตันพูดผิด อันนี้ก็จะเป็นสลาตันนะครับ มันจะมีคำว่าสลาตันอยู่ข้างล่างนะครับไงสลาตันน่ะ ส่วนอันที่สองคือขวดยานะครับ ก็คืออันไหนที่มันมีคำว่าขวดยาก็ใส่ได้นะครับ ไออันแรกก็คือบุกหลักนะครับ บุกหลัก ซึ่งวิธีอัปเกรดเนี่ยก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่าเราควรจะอัปเกรดยังไงนะครับ แต่บางคนยังไม่รู้หรอกว่าหาที่อัปเกรดมาจากไหนนะครับ ก็ ก็ให้มาที่ประจนภัยสัตว์เลี้ยงนะครับ เขาก็จะแจกทุกๆ เอ่อ นาทีที่เขาบอกเอาไว้อะ เราสามารถรับกล่องตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะ drop ของนะครับ ผมอยากได้ตัวนี้มากเลย แล้วก็อันนี้ ถ้าได้มังกรมาน่าแจ่มเลย แล้วก็ถ้าเวลาผ่านไปเราจะได้ที่ตามกำหนดนะครับ อันนี้ก็จะเก็บสักประมาณหนึ่งหมื่นนะครับ แล้วก็จะสามารถเก็บไปได้ อันนี้ก็คือที่หลอมสัตว์เลี้ยงนะครับ นะ ก็ใช้ได้ตามอัธยาศัยนะครับ ก็สัตว์เลี้ยงก็ไม่มีอะไรแล้วครับ อันนี้ก็คือร้านขายสัตว์เลี้ยงนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีแต้มอยู่แสนหนึ่ง โหแพงนะเนี่ย ผมมีสามตัวแล้ว ไอตัวนี้ผมก็มีเพิ่งเติมไหม อันนี้ก็ skin นะครับ ไม่รู้มันจะหามาจากไหนนะ โห ไม่รู้เขาหาเหรียญมาจากไหนนะครับ ก็เอาง่ายๆนะครับ คลิปนี้สั้นๆนะ ก็แค่นี้แหละครับ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย